เย้สองเดือน หายไปสองเดือนเองโอ้โหคือไปเล่น Minecraft Hardcore ซะไว้ซะเยอะเลยอะจริงๆก็ไม่ลืมหรอกก็นึกอยู่ตลอดแล้วว่าจะทำ meme ภาพ meme ภาพแต่คือจะทำจะทำมันก็ไม่ได้โอกาสทำสักทีมันก็แบบมีไองานนั้นมาอีกแล้วไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้นั่นมาอีกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยต้องไปเล่น Minecraft ก่อนอะไรอย่างงี้อีกอย่างหนึ่งก็คือผมขี้เกียจดูเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยไอตอนกดกอตอนแบบโอ้ ตอนนู้นอะคือก็ดูแล้วแหละแล้วมันก็เป็นแบบคือมันเป็น meme ที่แบบโอ้ผมปวดหัวคือมันปวดหัวมัน meme อะไรก็ไม่รู้อะบางทีอะมันไม่ฮาผมก็เลยไม่อยากดูไงแต่ก็ไหนๆนะครับอะไม่ได้ทำนานก็กลับมาซะหน่อยเมื่อประเทศจีนเซ็นเซอร์เลือดอะไรไม่มึงเซ็นเซอร์อย่านี่เซ็นเซอร์เนี่ยเอาง่ายนะตัดทิ้งซะดีกว่าก็ไหนๆวันนี้นะครับก็มาดู meme ภาพแล้วหลังจากที่ไม่ได้ดูมานานเป็นเดือนเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาดูให้หมดเลยกันย้ำนะว่าดูหมดเลยทุก meme นะครับส่วนใครจะได้ลงหรือไม่ลงนะก็แล้วแต่ความฮาแล้วกันมึงหัวเราะในวันที่กูเอาฮาเราจะเสียน้ำตาในวันที่กูเอาไปกินเออเนี่ยนะถ้าเป็นเด็กป สาม อาจจะขำอยู่อันเนี้ยคุณไปปากดีใส่คนอเมริกา เขาบอกที่อยู่บ้านคุณไออันแรกนี่รีบไปหน่อยอันแรกนี่มันต้องเป็นรูปแบบอันนี้มันต้องเป็นรูปอีกรูปนึงไอ้รูปแต่แดงแดงแต้งอ่ะแค่รูปยิ้มอ่ะไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เนี่ยมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังมองไปข้างหลังอย่างมีบทเรียนไม่ได้เกี่ยวกับภาพเลยครับมันไม่เกี่ยวกับแมวเลยมันไม่เกี่ยวกับภาพเลยมันเหมือนโจ๊กเกอร์อะแตงกวาดีต่อความจำนะผมเคยเอายัดรูเพื่อนไปเมื่อสามปีก่อนทุกวันนี้มันยังจำได้อยู่เลยเอาจำจนวันตายไอ้ห่าได้แม่งยัดกูขี้เมื่อผมนัดเพื่อนเล่นยูโนแล้วเพื่อนรวมหัวแกล้งผมเดี๋ยวก็วนมาหาอย่างนั้นไอ้ก็วนมาเดี๋ยวก็เออใส่ใส่ใส่เข้าไปเออนะไม่ต้องเล่นกันละพี่นาคสามพี่นาคสี่พี่เออ ก็ว่าอยู่ผมก็ คือผมก็คิดอยู่ว่าแบบเออไอพี่นาคมันคล้ายอะไรวะหลายเรื่องคล้ายหลายเรื่องเลยผู้หญิงมาหาเขาที่บ้านหน่อยผู้ชายไม่อะตอนนี้อยู่อีกจักรวาลผู้หญิงแต่วันนี้พ่อแม่เขาไม่อยู่บ้านนะโอ้โห ทะลุมิติไปเลยอะแล้วคือทะลุมิติทีนึงเนี่ยตรงกลางนี่แบบเป็นแสงเลยนะแล้วจะให้ดูได้มันเป็นแสงอะไรนะมันแสงสีฟ้านี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วต้องทำไงรู้ไหมมันก็ต้องใส่แว่นออฟตัสอย่างไรล่ะทุกคนแล้วก็ต้องใส่แว่นออฟตัสนะครับซึ่งแว่นที่ผมใส่นี่คือแว่นออฟตัสซีโร่นะครับผมเป็นแว่นที่แข็งแกร่งมากยิ่งกว่าท่านชัชชาติคือทุบปั๊บปั๊บปั๊บไม่หักทุบตียังไงแบบบิดงอโอ้โหแบบกดจนแบนอะออฟตัสซีโร่นะครับแล้วก็ถ้าหากสนใจก็เหมือนเดิมเลยนะครับกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็จะไปสู่แฟนเพจของ Ophtus นะครับแล้วก็ใส่โค้ดของผมได้โค้ด PREMOUS ลดหนึ่งร้อยบาทโอ้โหเนี่ยลดไปตั้งหนึ่งร้อยบาทสบายๆนะก็ได้มาป้องกันแล้วทีนี้ทะลุมิติไปหาแฟนก็สบาย นะครับท้องเสียเมื่อเช้านี้ โอ้ เกือบ เกือบเกือบดีใจคือคือเห็นไกลๆด้วยแบบเสียเมื่อเช้านี้อ้าวใช่อ๋ออ๋อท้องเสียก็ตกใจไม่นึกว่าเสียซะละนี่คือวิธีลดแคลอรี่จากอาหารที่ไวที่สุดคือตอนแรกแบบแคลอรี่แบบประมาณแปดร้อยจะให้ดูเป็นเท่าทานไปแล้วนะได้เป็นมะเร็งแทนแล้วเอามะเร็งเนี่ยนะเออแล้วมันก็ตายไวโสดครับพร้อมเปย์เป็นเปย์ที่นอนด้วยนะไม่ใช่เปย์จ่ายนะเปย์นอนด้วยนะเออก็ดีครับผมก็อย่าลืมเซฟภาพนี้ไปให้แม่มึงดูอยู่ไปก็เปลืองน้ำแดงหนุ่มฉุนตั้งศาลพระภูมิสามปีให้หวยไม่เคยถูกสักงวดมีแต่เฉียดจุดไฟเผาวอด เอ้าแล้วมันความผิดกูที่ไหนล่ะจ๊ะผมบอกกูอยู่เฉยๆแท้ๆพี่จะให้เจ้าหนี้ถ้าเกิดว่าเธอมาคืนนี้โอ้เป็นการ์ดจอซะด้วยแต่เอาจริงๆไหมไม่ให้การ์ดจอก็ไปนี่คอมเมนต์ยังบอกเลยไม่ให้การ์ดจอผมก็ไปครับพี่ผมที่กลับมาจากโรงเรียนเสื้อของผมอันนี้ไม่ใช่ meme อันนี้เหมือนแบบเหมือนแจ้งให้ทราบว่าอ่าเสื้อยับครับเชี่ยมึงพี่เขาชอบกูแน่เลยว่ะผมมึงรู้ปะกาลิเลโอเชื่อว่าโลกมันแบนเพื่อน มึงพูดเรื่องอะไรเพ้อเจ้อวะผมก็มึงพูดเรื่องเพ้อเจ้อก่อน Emotional damage โอ้แล้วไปจี้ปมซะด้วยไงตัดกำลังใจซะแล้วอะเมื่อผู้ชายด่ากันเพื่อที่จะแย่งผมผมที่เป็นผู้ชายแต่เล่นตัวละครผู้หญิงอ้าวคือมึงอย่าไปอ่านชื่อก็ได้มันไปคิดไปเองนะเห็นรูปเห็นโปรไฟล์เห็นชื่อมึงอย่าไปคิดนะผมนั่งลงเป้าซิปกางเกงที่ผมใส่อยู่ <laughs> เออจริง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 คืนนี้เนี่ยแต่ดูมานี่แม่งจริงสุดอะจริงจริงแล้วคือมันจะเป็นแบบมันจะเป็นเฉพาะกางเกงพวกกางเกงนักเรียนกางเกงนักศึกษาอะไรเงี้ยกางเกงที่แบบมันแข็งแข็งอะกางเกงยีนกางเกงเออพวกเนี้ย R U O K อันนี้คือพิมพ์แบบเต็ม R U O K อันนี้เริ่มสั้นมา R U K ฮะ เชี่ย จะรู้ไหมฮะถามจริงอ๋อ ยู เค อ๋อ โอ้ยมึงฉลาดแบบโอ้โคตรฉลาดเลยว่ะ ยู เค อ๋อ ยู เค คือถ้าไม่มีอันบนนี่ผมไม่รู้นะถ้าส่งประเทศมานะ ยู เค โอเคครูน้ำหน้าอย่างเธอมีอะไรดีสักอย่างไหมผมอุ้ยไม่เอาอย่าเพิ่งเฮ้ยเพื่อนบอกห้ามหยุดเลยหยุดเพื่อนหยุดเอ้ยมึงหยุดอ๋อ อ๋ออันนี้คือจริงๆผมเคยเห็นเลยนะอมขี้อ๋อไม่ใช่ชั้นจีกลับนิดนึงคือความหมายเปลี่ยนเลยคือมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ <laughs> คือแม่งคือมันองค์ประกอบมันได้แบบเป๊ะเลยอ่ะอ๋อชั้นจีก็ใครไปเซลฟี่ป้ายนี้ก็ระวังนะคือไอเซลฟี่เนี่ยมันจะแบบคือเหมือนเราส่องกระจกอะนะคือเหมือนเวลาเราส่องกระจกคือภาพมันจะกลับจากซ้ายไปขวานะครับก็อย่าไปเซลฟี่นะไปเซลฟี่นี่รับรองได้แคปชั่นใหม่วิธีวาดหมาป่าขั้นตอนที่หนึ่งวาดวงกลม ขั้นตอนที่สอง ใส่ detail ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมมึงใส่รายละเอียดเยอะเกินมึงไม่ทันแล้วมันทำไม่ได้หมอคุณต้องกินยานี้ทุกวันตลอดชีวิตนะครับผมแต่มันมีแค่สามเม็ดเองนะครับใช่ครับนั่นแหละครับไม่ต้องกินดีกว่าหมอไม่ต้องให้กินหรอกมันเปลืองเก็บไว้ให้คนอื่นดีกว่าหมอเก็บไปเลยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอภูมิศาสตร์และคือโคตรเป๊ะมันเราโหผมว่าผมว่านี่มีคนไปแอบทำให้มันเป็นแผนที่โลกได้เลยคือตอนแรกอะผมว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบแผนที่โลกหรอกมันน่าจะมีคนที่แบบเขาไปไปทำให้มันคล้ายๆแผนที่โลกอะไรเงี้ยเธอน่ารักเหมือนแมวเลยแมวที่ผมหมายถึงอย่าเรียกว่าแมวได้ไหมมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อ๋อ อันนี้ชัช อันสองไม่ชัชขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะครับผมเบอร์ขนาดนี้ไม่ชัชอยู่แล้วลูกพ่อฮะพ่อฮะบ้านเรามีผีฮะพ่อใครบอกมาลูกลูกคนใช้บอกฮะเขาบอกว่าแม่บอกมาฮะพ่องั้นเก็บกระเป๋าเลยลูกเพราะว่าแม่ตายไปแล้วเมื่อปีก่อน ลูกแต่พ่อกับผมก็ตายไปด้วยกันเมื่อปีก่อนนี่ฮะพ่อเออเนาะคนใช้เอ้าแล้วเป็นคนใช้เฉยแล้วสรุปคนใช้ไม่ตายคนใช้อยู่คนเดียวอ้าวผู้หญิงเราชอบเด็กอ่ะเราชอบเด็กเหมือนกันพวกเขาน่ารักผู้ชายกูชอบเด็ก ฮัลโหลครับคุณตำรวจอ้าวหมายถึงว่าชอบเพราะว่าเด็กเขาน่ารักไงเด็กแบบโอ้แบบรักเด็กรักเด็กฮัลโหลครับคุณตำรวจอ้าวไปรักเด็กซะแล้วอันนี้ภาพถ่ายแบบไม่มีแฟลช <laughs> ชอบว่ะภาพถ่ายแบบมีแฟลชเชี่ยตั้งแต่ดูมานะอันนี้ฮาสุดอันนี้ฮาสุดอะ meme เนี่ยเอา เอ็ม วี พี ไปไม่มีเรียนเหรอเนี่ยทำอะไรอยู่อยู่กับอาอุปหรือเปล่าเรียนอยู่ ไหนส่งรูปไหมครับยี่สิบแปดมาดูสิวิตามินซีอยู่ในกระเป๋าสีน้ำเงินนะ รูปคุณอะตอมเพื่อนคุณล่ะอะไรวะนี่มันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ยตามไม่ทันเอาจริงตามไม่ทันนะเนี่ยอะไรไม่รู้สั่งแล้วนั่งรอนะคะทีกับผู้ชายยังรอทั้งชีวิตเลยโอ้โห ต้องนั่งแล้วนะใครไปสั่งนี่ต้องนั่งแล้วนะจะหนีจะลุกไปนู่นไปไม่ได้นะต้องนั่งรอนะแหม คุ้นคุ้นนี่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะนี่ลุงแกเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะ เหมือนหมาเหมือนเห่าอ่ะเนี่ยหมาพวกนี้กำลังมองคนที่แอบเล่นโทรศัพท์ในเวลาเรียนอ้าวและส่งมาทำไมในในในแฟนเพจไม่ส่งให้เพื่อนมึงดิเพื่อนมึงมีเพลงในดวงใจเปล่าว่าเพื่อนมีเพลงนี้เพื่อนเอ้ยตุยเป่าคุยเป่าแกเราไปฟังกันได้ครับเขียนว่าลุงเลิงนะเป็นเพลงที่ค่อนข้างดีใช้ได้เลยผมฟังเมื่อนานมาละก็เป็นเพลงที่ดีอ่าโอเคก็เขาก็คือเห็นปุ๊บก็เข้าใจปั๊บเลยนะเห็นปุ๊บก็แบบเข้าใจเลยเพราะมันเหมือนมันมันเห็นบ่อยโอเคก็ตอนนี้ผมดูมาตอนแรกก็บอกว่าจะดูให้หมดแต่ก็ตอนนี้ก็ดูไม่หมดซะแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่คือแบตกล้องผมจะหมดแล้วไม่เป็นไรนะครับก็มีส่วนใหญ่ก็ใช้ได้เนี่ยมีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือไม่ซ้ำก็อะไรก็ไม่รู้ ส่งภาพมาเฉยๆ ไม่มีแคปชั่นมีอะไรเลยก็มี แล้วคือตอนนี้ก็คือแบตหมดไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือค้างไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe โดยสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม bye bye นะครับ กับกล้องที่มืดมิดลาก่อนทุกคน